Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
โอเคกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็อยู่กันในรายการ TheArmyMan เช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในช่วง Old School EP 38 หรือเปล่าไม่รู้นะจำไม่ได้ โอเค วันนี้เรามารีวิวของเล่นชิ้นหนึ่งนะที่ผมชอบมากๆเลยนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้อมาเล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่าโตแล้วนะ บางคนก็อาจจะมองว่าผมเป็นเด็กนะก็ยังเด็กอยู่เลย เด็กอายุ 23 นะครับ ก็ยังเป็นเด็กอยู่ วันนี้เรามารีวิวปืน Nerf ที่ Nerf ไม่ได้ผลิตนะครับ เป็นปืน Nerf ของอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ผมไปเจอใน Mr. DIY นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาน่าจะต้องมากนะครับ ก็เป็นBitstorm หรืออ่านว่า Bitstorm อ่านว่าอะไรดีอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ Bitstorm นะครับ ก็อันนี้เป็นชื่อยี่ห้อมั้งหรืออาจจะเป็นชื่อรุ่นผมไม่รู้นะครับ ก็ซื้อมาแบบงงๆรีวิวแบบงงๆนะครับ ผมซื้อมาเพราะว่ายอมรับเลยเพราะว่ากล่องนะกล่องมันสวยมากเลยผมเอามาตั้งที่ไหนมันก็สวยนะ <laughs> ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้กระสุนแบบเดียวกันกับของ Nerf ได้นะ หรือว่าอาจจะซื้อกระสุน Nerf มาเล่นก็ได้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมันจะอยู่ไม่เกิน 300 นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆประมาณ 270 กว่าบาทนะครับ ไม่เกิน 300 นี่แหละ ผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ unbox แล้วกันนะ เพราะว่าผม unbox ไปแล้วเล่นไปแล้วอยู่กับมันประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ ก็เล่นมานานมากแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็ในกล่องเนี่ยมันจะมีปืนหนึ่งกระบอกนะครับ แล้วก็จะมีลูกกระสุนเนี่ยลูกกระสุนโฟมเนี่ย20 อันนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 2 แบบนะ มันจะมี 2 แบบในกล่องแบบละ 10 อันนะครับ ก็จะมีแบบหัวจุกนะครับ เวลายิงมันก็จะติดกระจกเนี่ย แล้วก็แบบหัวยางตันนะครับ ก็อันเนี้ยยิงคนเจ็บ <laughs> อันเนี้ยยิงคนเจ็บนะ เจ็บจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นนะครับผม แล้วก็ตัวปืนนะ ตัวปืนจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรกผมซื้อมาเนี่ยคิดว่ามันจะเล็กนะครับ ไม่เล็กเลยนะครับ จับกระชับมือมาก ผมเป็นคนมือใหญ่นะ มือใหญ่โคตรๆอันนี้คือจับเต็มมือเลยนะครับ ไม่มีส่วนเกิน ไม่มีส่วนเว้านะ จับแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งอันนะครับ แล้วก็ไม่ได้พลาสติกแบบง้องแง้งหรือพลาสติกแบบกากๆนะ ก็คือเป็นพลาสติกเกรดดีเลยอ่ะ ก็แข็งดีนะครับ แล้วก็แต่ว่าจะมีตำหนินิดนึงก็คือ ไม่รู้เป็นทุกกระบอกหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นกระบอกผมกระบอกเดียวนะ ก็คืออันเนี้ยตั้งแต่โรงงานมามันไขน็อตไม่แน่นนะแต่ละจุดเนี่ย ผมเลยไขซ้ำแล้วทีนี้พอไขซ้ำแล้วมันมีแบบเพเยอเพเยอเนี่ย มันมีร่องเพเยอด้านล่างนะครับผมเอาเทปมาพันนะครับ ตอนนี้เทปก็เริ่มยืดแล้วต้องเอามาพันใหม่นะครับ ก็ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ปกตินะไม่ได้แตกไม่ได้หักอะไรนะครับมันเป็นแค่ อาจจะเขาเรียกอะไรผลิตหลุด QC พลาสติกอาจจะเกินกันนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ใช้งานได้ปกติเล่นได้ปกตินะครับวิธีกระจุ ทุยวิธีบรรจุกระสุนปืนนะครับก็บรรจุไว้ด้านหน้านี่เลยมันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเป็นลูกโม่นะครับ เป็นเหมือนซองกระสุนลูกโม่นะครับก็เสียบเข้าไปเลยครับเสียบเข้าไปเลยนะครับ ก็บรรจุได้5นัดนะครับตัวนี้ แล้วก็ใช้กระสุน Nerf ได้อย่างที่บอกนะครับก็บรรจุได้5นัดนะครับก็หมุนได้นะตรงนี้หมุนได้แต่อย่าไปหมุนมากนะครับ <laughs> หมุนได้แต่ไม่รู้ว่ามันควรหมุนหรือเปล่าแล้วก็ ชักยิงนะเป็นระบบแบบ bolt action หรือว่าระบบชักยิงนะครับไม่ใช่แบบมีถ่านนะมันจะมีรุ่นมีถ่านอยู่แต่ผมไม่ซื้อเพราะว่าชักยิงนี่มันแรงกว่านะครับแล้วก็ไกปืนจะอยู่ตรงนี้สีส้มๆนะครับ ก็ชักไปเลยครับเวลาชักยิงมันก็จะหมุน เนี่ยมันก็จะมาเข้าอยู่ตรงด้านหน้าพอดีนะครับเนี่ย แล้วก็กดยิงปกติได้เลยนะครับก็ยิงอะไรเดีย แรงมากนะครับเอาจริงๆแรงมากๆเลยแล้วก็เวลาเนี่ยกระสุนมันหมดเราก็แค่ชักมันก็จะเปลี่ยนรางให้นะครับก็ยิงไปเรื่อยๆ ได้5นัดเลยนะครับผม เฮ้ยแรงใช้ได้เนี่ย แล้วก็มีพื้นที่จับเยอะนะครับแต่ว่ามันไม่มีรางให้ใส่ของเสริมนะตอนนี้ไม่มีรางนะครับก็ แต่ไม่รู้ว่ารางตัวนี้มันใส่ได้หรือเปล่าแต่ผมไม่มั่นใจนะผมก็เลยไม่กล้าบอกว่ามันมีรางนะครับก็ ถือว่าไม่มีแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไป ลองยิงอะไรให้ดูสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับว่ามันแรงหรือเปล่านะครับ ก็ผมไม่รู้จะรีวิวยังไงนะเวลายิงเพราะว่าห้องผมก็แคบๆนะไม่มีอะไรมากมายโอเคเดี๋ยวเราไปลองยิงกันเลยว่าจะยิงแรงขนาดไหนนะครับแล้วผมจะยิงแม่นหรือเปล่า โอเคเรามาดูกันเลยว่ามันจะยิงแม่นยิงโดนหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้คือเล็งตามกล้องนะผมก็มองไม่เห็นนะครับ เจ๊ ระยะประมาณเมตรกว่าๆนะครับก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองยิงผนังให้ดูนะครับ เฮ้ยแรงใช้ได้อยู่ว้าย ผมไปกดยิงไว้ก่อนนะครับ หลงใช้ชักมือเดียวได้นะครับ แรงอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับปืนนี้นะครับ ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ผมมองว่าโอเคเลยนะครับถ้า ไม่มีตังค์ซื้อ Nerf นะก็ซื้อนี้ได้เหมือนกันก็ทดแทนกันได้นะครับไม่ได้ซีเรียสถ้าไม่ได้ซีเรียสแบรนด์มากมายนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเค โอเคเราไปฟังสรุปกันเลย โอเคครับเรามาฟังสรุปกันเลยว่าเจ้าตัวนี้น่าซื้อไหมนะครับ ก็ถ้าถามผมนะว่าน่าซื้อไหม วัสดุโอเคครับวัสดุโอเค ลูกกระสุนใช้ของ Nerf ได้ถ้าอยากใช้นะครับ หรือว่าจะเป็นลูกกระสุนในมิสเตอร์ DIY 10 ลูกก็ 39 บาทเองนะครับ ก็ลูกกระสุนไม่ได้แย่นะครับ ก็ ยิงถ้าหายก็ไม่เสียดายครับเพราะกระสุนมันไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็ วัสดุโอเค ความแรงโอเคนะครับ แล้วก็กลไกอะไรเนี่ยมันจะคล้ายๆกับของ Nerf นะครับ ก็ ถือว่าพอแก้ขัดได้นะถ้าใครอยากจะไปเล่นกับเพื่อนแบบเอ้ยเพื่อนซื้อปืน Nerf มาอาจจะ600-700เงี้ยตัวเองไม่มีเงินว่ะแต่ก็อยากเล่นนะก็200กว่าบาทนะครับก็ลองไปหาซื้อกันได้ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ เป็นอะไรที่น่าสะสมอยู่นะถ้าสำหรับผมมองว่างั้นนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับใครชอบก็ลองไปหาซื้อดูอยู่ที่ Mr. DIY นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนกับเจ้าปืน Nerf ที่ไม่ใช่ Nerf นะครับ บ๊ายบาย